โอเค สวัสดีนะคะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ ก็ยุ่งนะคะ ปีนี้ยุ่งจริงแบบมีคนขอวีซ่าเยอะมากๆเลยนะคะ ซึ่งวีซ่ายอดฮิตสำหรับปีนี้ก็คงหนีไม่พ้นวีซ่าประเภทวีซ่าเยี่ยมเยือนระยะยาวนะคะ ก็เป็นเพราะด้วยเหตุโควิดเนาะที่ทำให้แบบการท่องเที่ยวเนาะก็หายไปเลยนะคะ ก็ไม่เคยเจอนักท่องเที่ยวอีกเลย ตั้งแต่เกิดเหตุโควิดจนถึงตอนนี้ แต่ว่าตั้งแต่เดือนมิถุนายนที่ผ่านมาก็ถือว่าดีขึ้นเยอะมากนะคะ ก็มีคนเอเชียอะไรเงี้ยเดินทางเข้ามา เพราะว่าส่วนใหญ่ก็คือเข้ามาด้วยเหตุผลครอบครัว คือมาอยู่กินกับแฟนหรือว่ามาจดทะเบียนสมรสที่นี่นั่นเองนะคะ ก็ยังคงมีต่อมาต่อเนื่องเรื่อยๆนะคะ ก็ทำให้เจรู้ว่าโอ้ มีคนไทยเยอะมากเลยนะคะ ที่มีแฟนเป็นคนฝรั่งเศสแล้วก็มาอยู่ที่นี่นะคะ ก็ดีค่ะ มีเพื่อนบ้านเยอะเลย <laughs> นะคะ ก็สถานการณ์ที่ฝรั่งเศสเป็นยังไงบ้าง โอเค คือตอนนี้เนี่ยที่ฝรั่งเศสในหมายถึงในสถานการณ์โควิดเนาะก็เรียกว่าดีขึ้นเยอะมากแล้วนะคะ ก็มีคนติดเชื้อลดลงไปเรื่อยๆ แต่ที่สำคัญนะคะก็คือว่าคนได้รับวัคซีนเยอะขึ้นนะคะ จากตอนแรกๆเนี่ยมีคนต่อต้านที่จะไม่ฉีดเนี่ยเยอะนะคะเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ก็กลับมาทยอยฉีดกันเยอะขึ้นนะคะ ซึ่งถ้าโดยรวมทางประเทศแล้วเนี่ยก็ได้รับวัคซีนกันครบนะคะ สองเข็มประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็ค่อนข้างที่จะเป็นแบบในเชิง positive นะว่าเอ้ย ปีนี้เนี่ยเอ่อหรือว่าช่วงหน้าหนาวปลายปีนี้เนี่ยก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่ามันจะไม่กลับขึ้นมาอีก เพราะว่าสองปีติดแล้วอะค่ะที่แบบพอเป็นช่วงหน้าหนาวปุ๊บเนี่ยก็จะมีจำนวนผู้ติดเชื้อเนี่ยพุ่งขึ้นมาแบบสูงมากเลยนะคะ ซึ่งเรามาดูมาลุ้นกันปีนี้ว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ โอเคสำหรับคนไทยที่กำลังจะย้ายมาหรือว่าอยู่มาอยู่แล้วเนี่ยก็ขอให้ปลอดภัยทุกคนนะคะ ที่นี่เนี่ยก็จะฉีดกันมีไฟเซอร์นะคะ หรือไม่ก็โมเดอร์นาหรือไม่ก็แอสตราเซเนกานะก็คือจะเป็นวัคซีนประเภทที่ได้รับการรับรองจาก อี ยู นะคะ มันก็เป็นผลแหละที่ทำให้ คนไทยนะคะที่ยังเข้ามาท่องเที่ยวไม่ได้ ซึ่งเจนเชื่อนะคะว่ามีจำนวนเยอะเลยที่ยังไม่สามารถเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวได้แม้ว่าเขาจะเปิดให้เดินทางท่องเที่ยวแล้วก็ตาม เพราะว่ามันมีเงื่อนไขข้อนี้อยู่คือว่าคุณจะต้องได้รับวัคซีนนะคะ ที่ได้รับการรับรองจาก อี ยู ซึ่งก็จะเป็นแบรนด์ต่างๆเหล่านี้ที่พูดไปอ่ะแล้วที่ประเทศไทยก็อาจจะยังมีไม่เพียงพอในตอนนี้ ก็เลยทำให้คนไทยยังเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวกันได้ไม่เยอะนะคะ แต่ว่าพอเราเดินทางมาก็ต้องเดินทางกลับไปกักตัวอีกจริงไหมก็ยิ่งทำให้คนไม่อยากจะมาท่องเที่ยวเลยนะคะ เพราะฉะนั้นวีซ่ายอดฮิตนะคะสำหรับปีนี้ก็คงไม่พ้นวีซ่าระยะยาว แล้วส่วนใหญ่ก็ต้องเป็นระยะยาวประเภทที่มีเหตุผลจำเป็นในการเดินทางด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่ามาท่องเที่ยวยาวๆอย่างเงี้ยก็ไม่โอเคเหมือนกันสำหรับผู้ที่ยังไม่ได้รับวัคซีน แต่ว่าผู้ที่ มาเดินทางเพื่อที่จะมาอยู่กินกับแฟนนะคะ หรือว่ามาจดทะเบียนเนี่ยแม้ว่าจะไม่ได้รับวัคซีนครบสองเข็มนะคะ หรือได้รับวัคซีนครบแต่ว่าไม่ใช่ตามโดตามแบรนด์หรือว่าตามบริษัทที่ได้กล่าวมาที่ได้รับการรับรองจาก อี ยู เนี่ยก็สามารถเดินทางได้นะคะ เป็น exception เนาะเป็น ข้อยกเว้นนะคะที่ยังสามารถเดินทางเข้าประเทศได้อยู่ดี ทีนี้ปีนี้เนี่ยเจนก็เลยได้มีโอกาสนะคะทำวีซ่าประเภทระยะยาวให้กับคนไทยจำนวนมากเลย แล้ววันนี้จะมาแชร์ให้ฟังเกี่ยวกับปัญหาต้นๆนะคะ หรือว่าเป็น เหตุผลที่ถูกปฏิเสธระดับต้นๆเลยว่าเฮ้ยทำไมจึงถูกปฏิเสธเยอะนะคะ ด้วยเหตุผลอะไร อ่าอย่างแรกเลยก็คงหนีไม่พ้นนะคะ เป็นเหตุผลการถูกปฏิเสธที่บอกว่าเหตุผลการเดินทางของคุณนะคะ หรือว่าหลักฐานที่จะมาสนับสนุนการเดินทางของคุณเนี่ยมันไม่น่าเชื่อถือ นะคะ มันรู้สึกจะอยู่ในข้อห้านะคะ ข้อห้าหรือข้อหกเนี่ยแหละนะ ก็ทำไมอ่ะก็คือเราบอกเขาไปแล้วว่าเราตั้งใจจะมา ด้วยเหตุผลนี้เหตุผลนี้นะคะ อาจจะเขียนในจดหมายไปแล้วว่า ก็จะเดินทางมาเยี่ยมแฟนนะเนี่ยคือเหตุผลของฉันนะคะทำไมยังจะมาบอกว่ามันไม่น่าเชื่อถืออีกนะคะ คือ ไม่ว่าจะวีซ่าประเภทไหนทุกประเภทเลยนะคะ เยี่ยมเยือนท่องเที่ยว นักเรียนทำงานและอื่นๆนะคะ ก็สิ่งแรกๆเลยที่จะดูนะคะก็คือวัตถุประสงค์ และจะดูว่ามันสอดคล้องกับประเภทวีซ่ารวมถึงระยะเวลาที่ขอหรือไม่นะคะ หมายถึงอะไร คือแม้ว่าเราจะบอกไปนะคะว่าเนี่ยเราต้องการจะเดินทางมาด้วยเหตุผลเนี่ย แต่ว่าบางทีเขามองว่ามันไม่น่าเชื่อถือคือมันแบบ มันดูไม่สมเหตุสมผลนะกับการที่คุณเลือกวีซ่าประเภทนี้เป็นต้นนะคะจึงจะขอยกตัวอย่างให้สักประมาณสองตัวอย่างละกันอะอย่างเช่นว่าเอาง่ายๆเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเอ่อต้องการจะเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวมาเยี่ยมแฟนนะคะ บอกว่าจะมาเยี่ยมแฟนจะมาแบบไปเที่ยวที่นู่นที่นี่นะคะ แล้วก็แบบมี plan แบบว่าเออฉันจะไปเดินเล่นที่นั่นจะไปเที่ยวที่นี่นะคะ แต่ว่าคือการมาท่องเที่ยวเนี่ยแล้วเราให้ agenda อาจจะให้ agenda ไปด้วยอะนะว่าเออเราจะไปที่นี่ที่นี่กี่วันกี่วันอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งมันก็คืออยู่ในขอบเขตอาจจะแบบประมาณสัก สองถึงสาม เดือนเจนสมมุตินะ อาจจะไม่ได้ยาวขนาดแบบเกินสามเดือนไงคะแต่ทีนี้วีซ่าที่เราขอเนี่ยเราอาจจะดันขอเป็นแบบวีซ่าเยี่ยมเยือนแล้วเราขอไปปีหนึ่ง อ่าอันนี้คือว่ามันไม่สมมันไม่สมเหตุสมผลหรือไม่สอดคล้องในแง่ของระยะเวลามากกว่านะคะคือระยะเวลาของการขอวีซ่าระยะยาวคือคุณอาจจะขอแบบหกเดือนหนึ่งปีนะคะในขณะที่คุณใส่ในจดหมายแนะนำตัวอ่าเขียนรายละเอียดของเหตุผลไปว่าคุณต้องการจะท่องเที่ยวนะคะ ระยะเวลาสามเดือนสมมตินะคะนี่คือความไม่สอดคล้องของระยะเวลานั่นเองก็ทำให้วีซ่าไม่ผ่านนะคะด้วยเหตุผลนี้เหมือนกันอันนี้ก็เป็นเหตุผลง่ายๆนะคะของความไม่สอดคล้องด้านระยะเวลา หรือเหตุผลที่สองนะคะที่เจอกันเยอะมากเลยนะคะแม้แต่ตัวเจนเองที่ทำวีซ่าให้กับ ผู้สมัครนะคะ ประมาณสองท่านเนี่ยนะคะแล้วก็ไม่ผ่านนะคะก็ด้วยเหตุผลที่ว่า ไม่เคยเจอกันมาก่อน นะคะคือไม่เคยเจอกันมาก่อนแล้วต้องแล้วคืออธิบายไปว่าตั้งใจที่จะ มาเพื่อที่จะอยู่มาอยู่กินด้วยแล้วก็มีแผนที่จะแต่งงานในอนาคตนะคะ อันนี้มันดูไม่สมเหตุสมผลตรงที่ว่าข้อหนึ่งนะคะ การคบกันอะระยะเวลาในการรู้จักกันนะคะหรือวิธีในการรู้จักกันด้วยก็อาจจะเกี่ยวแต่ว่าจริงๆแล้วเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่มันยุคสมัยใหม่เนาะมันน่าจะ widely accept แล้วมันคือเป็นสิ่งที่เราน่าจะคุ้นเคยกันหมดแล้วนะคะว่าเฮ้ยคนเราตอนนี้เป็นแฟนกันนะคะคือเป็นแฟนกันด้วยทางอินเทอร์เน็ตเยอะมากนะคะไม่ไม่ได้จำไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นแค่ฝรั่งเศสกับเมืองไทยนะหมายถึงคนฝรั่งเศสกับคนฝรั่งเศสเองก็ยังเป็นแฟนกันทางอินเทอร์เน็ตเยอะแยะเลยนะคะมันก็เป็นเรื่องปกติอ่าเพียงแต่ว่าเขาอาจจะยังยอมรับไม่ได้ในแง่ว่าคุณรู้จักกันทางอินเทอร์เน็ตแต่ว่าคุณไม่เคยได้พบปะเจอกันไม่เคยทำกิจกรรมด้วยด้วยกันเลยไม่เคยอยู่ด้วยกันเลยนะคะไม่เคยไปออกเดทไม่เคยแบบไปมาหาสู่กันเลยนะคะแต่อยู่ๆคุณอยากจะแบบมาเพื่อที่จะมาอยู่หรือว่ามาจดทะเบียนเนี่ย มันฟังดูแล้วมันแบบมันไม่สมเหตุสมผล แล้วก็การจดทะเบียนสมรสที่นี่นะคะเดี๋ยวเจนจะอธิบายให้ฟังด้วยเลยว่าคือด้วยด้วยความที่ปัจจุบันเจนก็เป็นล่ามให้ด้วยนะคะก็มีโอกาสได้ไปเป็นล่ามให้ให้พี่คนไทยที่แต่งงานในประเทศฝรั่งเศสนะคะแล้วก็เลยทำให้รู้ เพราะว่าเขาก็จะมีคำถามสัมภาษณ์ทั้งคุณผู้ชายและคุณผู้หญิงนะคะว่าเพื่อที่จะแบบเช็คอะว่ามันเป็นสิ่งที่เรียกว่า mariage blanc หรือเปล่าซึ่งหมายถึงการแต่งงานที่เป็นเฟกอะค่ะคือไม่ใช่ความจริงเป็นการแต่งงานเพื่อที่จะให้ฝ่ายหญิงได้มาอยู่แต่ว่าสุดท้ายอาจจะหลบหนีไปทำงานอ่ะไม่ต้องหลบหนีสิคือสุดท้ายอาจจะแบบก็อยู่อยู่ด้วยถูกกฎหมายแหละเพราะว่าเราแต่งงานเรามีทะเบียนสมรสแล้วเราก็มีสิทธิ์ที่จะอยู่ได้ถูกตามถูกต้องตามกฎหมายเพียงแต่ว่า ไม่ได้รักกันจริงอะค่ะคือไม่ได้ ต้องการจะอยู่ร่วมกันเพียงแต่ว่าบางทีฝ่ายหญิงอาจจะจ่ายเงินให้ผู้ชายหรือเปล่าเพื่อที่จะมาแต่งงานด้วยแล้วแบบสุดท้ายผู้หญิงก็อาจจะไปมีชีวิตนะคะไปใช้ชีวิตเหมือนเป็นพลเมืองคนฝรั่งเศสคนนึงไปทำงานไปหาเงินไปอะไรก็แล้วแต่นะคะก็ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่อนุญาตให้ทำที่นี่นะคะแล้วเวลาเราแต่งงานเนี่ย ทาง เขาเรียกว่า นายอำเภอเนาะเขาก็จะมีการสอบถามนะคะรวมถึงจะมีผู้ตรวจสอบจากแบบกรมตำรวจหรืออะไรอย่างนี้ด้วยนะคะมามาตรวจสอบด้วยว่า เฮ้ยเราอ่ะมี intention หรือมีความตั้งใจที่จะมาอยู่กินกับคนฝรั่งเศสจริงหรือเปล่า อ่าเพราะฉะนั้นคือมันไม่ใช่แค่ด่านของวีซ่าเท่านั้นนะคะที่เจนอยากจะเล่าให้ฟังคือมันเป็นด่านต่อไปด้วยคือด่านการจดทะเบียนยังไงคุณก็ต้องเจอนะคะคือคุณจะต้องเจอการตรวจสอบที่ละเอียดเลยว่าคุณเหมาะสมที่จะแต่งงานกันหรือไม่ซึ่งในอำเภอเนี่ยเขามีสิทธิ์ที่จะคัดค้านไม่ให้เราสองคนแต่งงานกันก็ได้นะคะเพราะงั้นนั่นหมายถึงว่าแม้ว่าคุณจะได้วีซ่าเข้ามาก็จริงแต่ว่าในขั้นตอนการแต่งงานคุณก็อาจจะไม่ได้ ไม่สามารถที่จะแต่งงานได้จริงๆก็ได้เพราะว่าคุณไม่ผ่านด่านตรงนี้นั่นเองนะคะก็เลยมาเล่าสู่กันฟังว่าเพราะงั้นเอ่อเหมือนกับบางทีสถานทูตเขาก็เห็นว่าเฮ้ยมันมันก็ไม่สมเหตุสมผลน่ะว่าอยู่ๆอยู่อยู่จะแบบไม่จะไม่คือรู้จักกันมาแบบ สองสาม เดือนแล้วทางอินเทอร์เน็ตอีกนะคะแล้วก็จะมาแต่งงานเลยอะไรเงี้ยมันก็ทำให้เกิดวัตถุการถูกปฏิเสธด้วยเหตุผลนี้ได้แบบง่ายมากๆนะคะง่ายมากๆก็บอกเลย เอ่อเพราะงั้นสิ่งที่จะแนะนำนะคะในกรณีนี้ก็คือว่า ให้ลองเปลี่ยนนะคะประเภทเป็นระยะสั้น นะคะให้เปลี่ยนประเภทเป็นระยะสั้นดูแล้วก็ บอกเหตุผลว่าต้องการที่จะมาแบบศึกษาดูใจนะคะมาเที่ยวมาเยี่ยมเยือนเป็นแบบเป็นการออกเดทอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าผู้ชายเองตอนนี้มาเมืองไทยก็ยากลำบากเหลือเกินนะคะต้องมากักตัวสิบสี่วันมันเสียเงินเยอะมันเสียเวลาอันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่เข้าใจได้นะคะแล้วเราก็บอกว่าเราขอไปเองนะคะโดยขอเป็นระยะสั้นไปแทนไม่เกินเก้าสิบวัน อ่ะอันนี้ก็มีสิทธิ์ที่จะผ่านได้นะคะเพราะมันก็เหมือนกับ การคือการขอระยะสั้นนะคะมันเหมือนกับการมาท่องเที่ยวชั่วคราวแล้วเราก็กลับไป แต่ว่าอย่าลืมนะคะว่าการขอวีซ่าระยะสั้นทุกประเภทเลยนะคะสิ่งสำคัญมากๆเลยก็คือคุณจะต้องให้เหตุผลการกลับประเทศที่ชัดเจนว่าคุณจะต้องกลับประเทศแน่นอนเพราะอะไรเพราะว่าส่วนมากเนี่ยสิ่งที่เขากลัวก็คือว่าคุณมาแล้วคุณไม่กลับ นะคะเพราะฉะนั้นคนที่มีงานที่ที่โอเคคือมีบริษัทที่จะออก ใบรับรองการทำงานรวมถึงใบลางานได้เนี่ยเจนมองว่ายังไงก็ผ่านนะคะในสำหรับในส่วนของวีซ่าระยะสั้นแต่ว่าวีซ่าระยะยาวเนี่ยไม่จำเป็นก็ได้เพราะว่าเราต้องการจะมาอยู่ยาวนะคะมาอยู่กินมาอยู่จดทะเบียนแต่งงานสมมาอะไรเงี้ยมันก็ไม่จำเป็นที่จะต้องแบบกลับไปเพื่อจะทำงานหรือว่ามีภาระผูกพันอะไรที่เมืองไทยก็ได้นะคะ ทีนี้ในกรณีที่หนึ่งล่ะที่เล่าให้ฟังไปว่า เออเราเนี่ย เดินทางมาแล้วอ๋อในเรื่องของการความไม่สอดคล้องด้านระยะเวลาก็เหมือนกันนะคะอันนี้ก็แก้ด้วยกัน คือขอวีซ่าให้มันตรงกับ จำนวนวันหรือว่าตาม agenda แผนการเดินทางที่เราส่งให้กับสถานทูตเท่านั้นเองค่ะถ้าเกิดเราทำแค่นี้ก็คือจบเลยนะคะเพราะฉะนั้นหลายคนก็จะถามคำถามนะคะว่าเฮ้ย เอาจริงๆขอยาวอ่ะมันยากกว่าสั้นจริงหรือเปล่านะคะหรือมันมันยากกว่าจริงไหมนะคะคือ ทุกประเภทนะคะไม่ว่าจะสั้นหรือยาวนะก็ มันก็ไม่ได้มีคือมันมีสิทธิ์ที่จะผ่านแล้วก็ไม่ผ่านเท่าๆกันในในความคิดของเจน เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรามีเหตุผลแล้วก็มีหลักฐานสนับสนุนที่เพียงพอค่ะว่าเราต้องการจะอยู่ด้วยระยะเวลาเท่านี้สำหรับใครที่ต้องการจะอยู่ยาวๆเนี่ยมันควรจะเป็นโปรเจกต์ใหญ่อะค่ะคือมันควรจะเป็นวัตถุประสงค์หรือ plan ของชีวิตที่มันค่อนข้างที่ต้องกินเวลานานๆอาจจะอย่างยกตัวอย่างนะคะอย่างเช่น เราจะแบบขอให้คุณแม่นะคะแล้วสมมุติว่าคนไทยในในฝรั่งเศสเราท้องเนาะเรามีลูกแล้วเรามีความจำเป็นต้องไปทำงานอะไรเงี้ยแล้วเราอยากจะให้คุณแม่เรามาช่วยเลี้ยงลูกอย่างเงี้ยนะคะก็ถามว่าเป็นมันอันเนี้ยก็คือสามารถที่จะมีสิทธิ์ขอยาวมันสมเหตุสมผลเพราะมันเป็นโปรเจกต์ใหญ่มันคือแบบ คือลูกอยากจะให้แบบเลี้ยงลูกจนกระทั่งเขาเข้าโรงเรียนอะสมมติเราให้เหตุผลไปว่าจนเขาเข้าโรงเรียนมันก็โรงเรียนที่ฝรั่งเศสมันก็ สามขวบใช่ไหมคะนั่นหมายถึงว่า อ่าเราก็ขอให้มันสมเหตุสมผลด้วยคืออาจจะขอวีซ่าให้คุณแม่สักแบบ อ่าจนถึงลูกลูกสามขวบก็ได้นะคะอาจจะขอเป็นยาวสักสองปีสามปีอะไรไปอย่างเงี้ยก็คือตาม objective นั้นเลยนะคะดังนั้น สิ่งสำคัญนะคะก็คือวัตถุประสงค์การเดินทางนั่นแหละนะคะมันสอดคล้องกับระยะเวลาที่เราให้เขาไปหรือเปล่านะคะถ้าเกิดว่ามันมีความสอดคล้องมันโอเคเนี่ยก็ก็ทำได้นะคะเจนคุยกับคนไทยหลายคนมาก ที่แบบจริงๆแล้วเนี่ยมีโปรไฟล์ที่ดีนะคะแล้วก็ มี วัตถุประสงค์ที่ที่ชัดเจนนะคะแล้วก็เป็นแฟนกันจริงรักกันจริงแล้วรักกันมานานมากด้วยแต่ว่าไม่กล้าขอวีซ่าระยะยาวเพราะอะไร เพราะว่ามันเป็นการขอวีซ่าฝรั่งเศสครั้งแรกนะคะเป็นการเดินทางครั้งแรกของเขาเลยแล้วเขาก็แบบ ทุกคนไม่รู้ทำไมนะคะจะแบบเข้าใจหรือว่าแบบมั่นใจว่าถ้าเราขอวีซ่าครั้งแรกเพื่อที่จะเดินทางไปฝรั่งเศสเนี่ย เราจะต้องขอสั้นไว้ก่อนนะคะขอให้ได้สั้นครั้งแรกก่อนแล้วครั้งต่อไปค่อยขอยาว อ่าจริงๆแล้วก็คือจะมา confirm ในไลฟ์นี้เลยนะคะว่ามันไม่ใช่เพราะว่า เจนก็ขอมาให้หลายคนแล้วคือไม่เคยได้วีซ่ากันมาก่อนเลยนะคะก็คือครั้งแรกก็ได้ยาวเลยมันก็ทำได้กันตั้งเยอะนะคะแล้วทำไมคุณจะทำไม่ได้จริงไหมคะคือขอให้แค่บอกว่า ถ้าขอเป็นประเภทมาเยี่ยมแฟนหรืออยู่กินเนี่ยคือขอให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันเป็นสิ่งที่จริงอะนะแล้วก็มีระยะเวลาที่เยอะพอสมควรที่รู้จักกันนะคะมีหลักฐานครบถ้วนนะคะในการสนับสนุนว่ามีความสัมพันธ์กันจริงรู้จักกันมานานจริงๆนะคะแล้วก็ไปมาหาสู่กันบ่อยจริงถ้าเกิดมีสิ่งต่างๆเหล่านี้คือโอกาสที่จะผ่านมันสูงอยู่แล้วนะคะสำหรับประเภทเยี่ยมเยือนระยะยาว นะโอเคค่ะ ก็วันนี้ขอฝากไว้เท่านี้นะคะ ถ้าเกิดใครมีคำถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับการขอวีซ่าไม่ว่าจะสั้นหรือยาวนะคะ หรือต้องการคำปรึกษาต่างๆ เกี่ยวกับการมาอยู่ที่ประเทศฝรั่งเศสก็ลองติดต่อสอบถามมาได้นะคะ ไลน์ ไอ ดี เหมือนเดิมค่ะ เจน กิเนล J A N E G U I N E L นะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็มีเบอร์ WhatsApp แล้วสามารถที่จะไปคลิกดูได้เลยที่หน้าเพจ Facebook นะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ แล้วก็มีอะไรก็มาแชร์กันแล้วไว้มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ